ชื่อของฉันคือคิมซอจุน ฉันเคยเป็นครูมัธยมปลายมาก่อน ราชาทองคำ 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 แต่ตอนนี้ ฉันก็ถูกรู้จักในนามของราชาทองคำคิมซอจุน
ท่านราชาทองคำ ท่านราชาทองคำ ท่านราชาทองคำ
ริน แล้วก็มดแก้ว ราชาทองคำ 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 เป็นเวลา 3 อาทิตย์แล้วที่ฉันได้มาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ อย่างที่คาดเดาไว้ที่นี่ไม่ใช่ที่อื่นใดแน่นอน มันคือโลกแห่งวิทยายุทธ แต่ว่า ฉันไม่สนใจหรอกว้า <laughs> เคียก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  ในเมื่อฉันมีเหรียญทองที่ฉันสามารถใช้ไปจนมันตายได้ยังไงล่ะ แต่ว่าร่างกายของฉันเด็กลงใช่ไหม ดูจากรูปพรรณและส่วนสูงแล้วก็คงราวๆอายุ 16 ละมั้ง ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมที่ฉันดื่มเหล้า เฮ้ย แล้วไงเล่า ก็อายุจริงของฉันมันก็ตั้ง 31 แล้ว ถ้าใครหน้าไหนไม่พอใจก็ปาเหรียญทองอัดหน้าเข้าให้เลยสิ <laughs> แค่รวยทุกอย่างบนโลกนี้ก็ง่ายไปหมด <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย ไอ้หมูตอน ข้าได้ยินว่าเจ้าคือราชาทองคำอันลือชื่อใช่มะ งั้นก็ส่งมันมาให้หมดซะ ถ้าเจ้าไม่อยากตาย
กลุ่มโจรใคร่รื่นเริง
นี่เจ้า หัวเราะงั้นเหรอ มองบรรยากาศไม่ออกหรือไงฮะ
ไม่นะ ขอประทานโทษด้วยขอรับนายท่าน โปรดให้ข้าขอโทษแทนการกระทำของเขาด้วยเถอะ ข้าจะนำเขาไปที่อื่นเพื่อไม่ให้รบกวนท่านเองนะขอรับ
สายไปแล้วโว้ย ทันใดที่ข้าชักดาบออกมาจากฝัก ที่นั่นจะต้องเปื้อนเลือด เอ๊ะ
นี่ท่านคิดจะทำบ้าอะไรกัน รีบๆออกไปซะสิ อย่าได้ไปรบกวนเวลาทานอาหารของเขาอีกนะ
เอ๊ะ พร่ำบ้าอะไรวะ คิดว่าข้าพูดเล่นหรือ อย่ามาขวางทางข้าคนนี้ นี่แน่
อย่างที่คิดไว้เลยว่าโลกวิทยายุทธนี่มันน่าสนใจจริงๆ <laughs> เหล้าก็อีกอย่างละ แต่ไอเหตุการณ์แบบนี้ก็มาไม่หยุดหย่อนเลย <laughs> แกน่ะควรจะฟังที่เด็กเสิร์ฟพูดนะ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะ เข้าใจปะ
น้อย ไอ้หนูเวรนี่ อ๋อ
อย่าเอาถึงตายล่ะ มันก็แค่อันธพาลเอง แค่สั่งสอนให้มันได้รับรู้ถึงนรกสักหน่อย
อ๋อ
ขอบคุณสำหรับบริการนะลุง นี่สำหรับค่าอาหารและค่าซ่อมหลังคานะ
เออ ขอบคุณมากขอรับนายท่าน
ใครก็ได้ช่วยด้วย
วันนี้นอนไวดีไหมนะ ที่นี่สินะโรงเตี๊ยมแม่น้ำตะวันออก
แดนเซขยองอายุ 16 ปี บุตรีคนโตสุดของตระกูลแดนแห่งการสู่
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
ฮะ คุณลูกค้าเหรอขอรับ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วย ที่นี่มีเรื่องทะเลาะวิวาทระหว่างลูกค้าก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานเองขอรับ เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยๆในโมริไม่ใช่หรอขอรับ <laughs>
พวกเขาเหมือนพวกขี้เกียจสันหลังยาวแต่ชอบดื่มกันทุกวัน นี่เป็นเส้นทางที่ศิษย์ในสำนักต้องผ่านไปผ่านมาด้วย ฮ่า ข้าขอแค่ที่พักก็พอ
ขอรับข้าจะนำทางท่านเอง เอ๊ะตรานั่น
หืม มีอะไรงั้นหรือทำไมเจ้าถึงจ้องขนาดนั้นล่ะ
ขอโทษด้วยขอรับข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ ว่ามีหนึ่งในแขกของเราห้อยตราแบบเดียวกันกับท่านเลยขอรับ
<laughs> ยิ่งคิดยิ่งตลกจริงๆ <laughs> โลกวิทยายุทธนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วหรือทุกอย่างราบเป็นหน้ากรองได้ด้วยสมุนโครงกระดูกตัวเดียวเลย <laughs> ถามจริงนะนี่มันคำสาปจริงดิมันออกจะเจ๋งแจ๋วสุดๆ
ผู้ที่มารบกวนการจำศีลของพระราชาจะต้องถูกสาป เจ๋งแจ๋วหรือฉันเคยได้ยินเรื่องของเขามาก่อน
ฮะ
ไม่มีทางเขาไม่ใช่คนจากโลกโมริมนี่ เจ้าไปเลย
อะไรเนี่ย
แขกที่ไม่ได้รับเชิญมาจะต้องถูกพากลับไปยังโลกเดิมอย่างปลอดภัย โปรเจกต์อุปสรรคอ๋อไม่ต้องเป็นโปรเจกต์นี้สิ เปิดใช้งานโปรเจกต์หวนคืนสู่ถิ่น เปิดใช้งานการปรับด่านสำหรับโปรเจกต์หวนคืนสู่ถิ่น โปรเจกต์หวนคืนสู่ถิ่น step ที่1-1จงศึกษาในสำนักวิทยายุทธ์อันทรงเกียรติ คุณจะยอมรับ quest หรือไม่ ใช่หรือไม่
ตรานี่เป็นตราประจำตัวของลูกศิษย์ที่ได้รับการยอมรับสู่สำนักวิทยายุทธ์อันทรงเกียรติ ศิษย์ทุกคนที่เข้าศึกษาในสำนักวิทยายุทธ์อันทรงเกียรติต้องให้ตรานี้ไว้ด้วย
ว้าวว้าวสำนักวิทยายุทธ์อันทรงเกียรติสำนักที่โด่งดังและยิ่งใหญ่ที่สุดในโมริมนั่นเองเหรอขอรับ สำนักวิทยายุทธ์อันทรงเกียรติเป็นสถาบันที่ตระกูลจอมยุทธ์ต่างใฝ่ฝันที่จะให้บุตรหลานเข้าศึกษาที่นั่น เป็นสถาบันที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโมริม
ผู้เข้าศึกษารุ่นแรกคนนั้น พวกเราจะต้องเดินทางไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้เช้า ข้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ในตระกูลใดแต่ในเมื่อเขาไว้ชีวิตเหล่าผู้เกียจค้านพวกนี้ เขาจะต้องเป็นคนดีและมีคุณธรรมแน่นอน
ไม่โว้ย <laughs> ทำไมฉันต้องไปที่แบบนั้นด้วยยุ่งยากจะตายไป ฉันจะใช้เหรียญทองของฉันกินกินนอนนอนไปตลอดชีวิตของฉันเลย <laughs> วันนี้ต้องนอนเร็วจะได้ถึงวันพรุ่งนี้ไวๆดีไหมนะเฮ้ย คุณจะยอมรับ quest หรือไม่ใช่หรือไม่คำเตือนคำเตือนคำเตือน
เอ๊ะ
ลงโทษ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 
จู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 เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
คุณได้ปฏิเสธ quest แล้วบทลงโทษคำสาปแห่งความตายเลเวลไม่ทราบถูกเปิดใช้งานแล้ว
อะไรนะอยู่ๆมือฉันก็รู้สึกเจ็บ
ผู้ใดที่มารบกวนการจำศีลของพระราชาจะต้องถูกสาป เจ้าจะต้อง
ไม่นะ
อยู่กับความตาย ไปชั่วชีวิตของเจ้า ชายคนแรกที่ได้กลายเป็นโครงกระดูก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ